สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อแม่ตกใจเปิดกล้องวงจรปิดนึกว่าลูกสาวนอนชักเป็นห่วงแทบตายดูจบเงิบแรงเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปสุดฮาหลังได้เปิดกล้องวงจรปิดภายในบ้านเห็นลูกสาวคล้ายนอนชักเกร็งอยู่บนโซฟาทำเอาตกใจและเป็นห่วงอย่างมากก่อนดูจบถึงกับเงิบแรงฮาสนั่นทั้งโซเชียลโดยผู้โพสต์ได้ระบุว่าเมื่ออาปาเปิดกล้องดูสองคนแม่ลูกถึงกับตกใจลูกเป็นอะไรที่ไหนได้ดูให้จบในขณะที่ลูกสาวนอนอยู่ที่โซฟากลับมีท่าทางแปลกๆนอนหงายหัวห้อยลงพื้นอ้าปากและหลับตามือข้างหนึ่งยังถือโทรศัพท์มือถือไว้แน่นทำเอาใครที่ได้รับชมคลิปต่างก็ต้องตกใจและบอกตรงกันว่ามีอาการคล้ายกับชักเกร็งก่อนดูจบถึงกับเงิบเพราะความจริงแล้วเด็กหญิงเพียงแค่ขำหนักมากไปก็เท่านั้นเองทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์เป็นจำนวนมากหลายคนเห็นแล้วต่างตกใจกันเป็นอย่างมากในตอนแรกพอดูจบก็ถึงกับฮากระจายกันทั้งโซเชียลขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ